ว่าแต่คุณผู้หญิง คุณอยู่แถวนี้รู้จักนายเลิศที่เป็นยามเฝ้าตลาดหรือเปล่าครับ
ก็ฉันนี่แหละเมียมัน แล้วคุณมาที่เนี่ยมีธุระอะไรปะคะ
คุณทราบเรื่องนายเลิศหรือยังครับ
ไอ้ผัวเฮงซวยน่ะเหรอ มันจะไปตายที่ไหนก็เรื่องของมันเลย ฉันไม่สนใจหรอก บ้านช่องมีไม่รู้จักกลับ ดึกดึกดื่นดื่นยังออกไปหากินเหล้าอีก หายหัวไปวันสองวันแล้วเนี่ย ดูสิ ลูกเมียมีก็ไม่รู้จักกลับมาดูแล เพราะฉันทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วนี่มันไปก่อคดีอะไรไว้อีกล่ะ ถึงได้ตามมาหาตัวมาถึงที่นี่อ่ะ หรือจะจับมันเข้าคุก แต่ก็ดี จับเข้าคุกไปเลย ให้มันติดใจให้เข็ด แต่บอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
เขาตายแล้วครับ
ดี ตายไปซะได้ก็ดี จะได้ไม่ต้องรกหูรกตา ฮะ อะคุณคุณว่าอะไรนะ อะอะไรนะคะ คคุณตำรวจเมื่อเมื่อกี้คุณคุณคุณว่าอะไรนะคะ
ผมบอกว่านายเลิศตายแล้วครับ
ไม่ ไม่จริงอะค่ะ ฉันฉันไม่เชื่อ คุณตำรวจอะฉันไม่จริงอะ
ใจเย็นนะคุณ ทำใจดีไว้ก่อน ไหนๆเขาก็ตายไปแล้ว